สวัสดีครับ อ่า ห่วงเที่ยงนะครับ วันนี้มาดูหุ้นไต้หวันกันนะครับ หุ้นไต้หวัน สำหรับคนที่ชอบหุ้นนะครับ วันนี้ไต้หวันนะครับ วันนี้ไต้หวันวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า นะ อ่า โดยปกติส่วนมากเนี่ยมันจะมาเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเลขเบิ้ล แล้วก็ ประจำวันพฤหัสนะครับ ประจำวันพฤหัสนี่เลขที่มาบ่อยที่สุดก็จะเป็น สองนะครับ ก็จะเป็นสอง ดังนั้นวันนี้ นะครับ หุ้นไต้หวันวันนี้ให้เล่น สอง นะครับ สอง หก แปด นะครับ สอง หก แปด นะครับ สองตัวก็จะเป็น สอง หก หก สอง สอง แปด แปด สอง หก แปด แปด หก นะครับ อ่า สามตัวก็จะเป็น สอง หก แปด สอง แปด สี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น สอง หก แปด สี่ นะครับ สามตัวเน้นฟันธง สอง หก แปด ครับ อ่า สองตัวเป็น สอง หก หก สอง สอง แปด แปด สอง แล้วก็ สอง สี่ สี่ สอง ตัวกันไว้กันเบิ้ลไว้นะครับ กัน สอง สอง ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อ่า ไต้หวันครับ วันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ